สวัสดีครับ ผมชายกลัวดอกพิกุลนะครับและนี่ก็คือเกม Princess Connect Re Dive นะครับ หลังจากคราวก่อนที่ผมได้โพสต์เรื่องการลงดัน Very Hard ลงไป ได้มีคนมาถามกันมากมายว่าผมไม่มีตัวละครนี้ทำไงดีครับ ผมไม่มีตัวนั้น ผมไม่มีตัวนี้ ผมไม่มีกิลจะโหด ที่จะให้ ยืมตัวละครกันได้ วันนี้เราจะเลยมาอธิบายรายละเอียด คร่าวๆเรื่องนี้กันอีกทีหนึ่ง นะครับ จะเป็นยังไงก็รับชมกันเลย โอเคครับผมในช่วงแรกก็ให้นำตัวละครที่เราจะใช้ในการสู้บอสมาเริ่มเก็บเกจใน stage ที่ 1 กันก่อน จะเห็นได้ว่าผมก็เอาตัวละคร heal 2ตัวละคร แล้วก็ตัว buff 2 แล้วก็ตัวแท้ง1ตัว ที่จะใช้ ในการปะทะกับบอส ซึ่งในระหว่างทางนั้น ก็ให้คุณเอาตัวละครหลักมาใช้ได้เลย อย่างเช่น stage ที่ 2 นี้ ผมก็จะเอาตัวละครทุกตัวออกยกเว้นตัวแท้งที่จะใช้ในการรับ damage เป็นหลัก ที่เดี๋ยวก็จะเป็นตัว damage จ๋าเลยแบบต้องการแบบยังไงวะ คือต้องการที่จะเคลียร์ด่านให้เร็วที่สุด โดยที่ให้ตัวละครตายน้อยที่สุดประมาณนั้น เห็นไหมครับ damage จะจ๋ามาก เคลียร์ได้อย่างไวคือ แต่ในระหว่างเคลียร์นั้นให้คุณ ระวังนิดนึงนะอย่าให้ตัวพุดดิ้งตายเป็นอันขาด เพราะตัวนี้เป็นตัวละคร key หลักในการรับ damage บอสใน stage ที่ 10ในระหว่างที่ตัวละครของผมกำลังลง stage ที่2 ถึง 9 อยู่นั้น ผมก็จะมาอธิบายว่า ช่วงนี้ทุกคนคงจะไปกันถึง stage ที่ 9 นะ ถึงแม้จะไม่มีกิลโหดก็สามารถไปได้ ขอให้ทุกคนไปได้ก่อน ถ้าไปไม่ได้นี่ผมว่าบอสคงไม่น่าจะรอดนะ ยังไงก็ขอภาวนาให้แบบ ไปรอด ถึงแม้จะมีตัวละครตัวใดตายก็ อย่าให้ key หลักเราตายก็พอเข้าใจใช่ไหม ถึงแม้ว่าจะไม่มีกิลโหดได้ยืมตัวละครแต่คุณก็ไต่ไปให้ถึงอ่ะ เอาตัวละครแบบเอาทุกตัวเลย ใส่ให้เต็มที่ damage อะไรที่แบบ เอาไว้ผ่าน mission หรือเอาไว้ PVP อ่ะ ใส่ให้หมดใส่ให้เต็มที่แต่เหลือตัวละคร key หลักไว้5ตัว6ตัวพอ นะครับ นี่ดูอย่างตัวอย่างในขั้นตอนนี้ ผมไม่ใช่ว่าผมพูดเล่นๆนะแบบที่เอาตัวละครอะไรมาตรงมาตายอะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยนายพูดแล้วไม่ทำตามเฮ้ยนาย โกหกแล้วหรือเปล่าขี้โม้นี่อะไรเนี่ยเอาแต่สองคนอื่นเห็นไหมครับว่า อันนะของผมเป็นตัว damage เวทหลักของทีมผมเลยก็ว่าได้กับตายใน stage ที่9เห็นไหมผมปล่อยให้ตายไปเลย ตัวของตัว heal อะไรไม่ต้องเอาไปใช้หรอก เห็นไหม ไม่ใช่ว่าผมแบบขี้โม้อย่างงี้เอายอดไลค์ครับ คุณดูแล้วกันเดี๋ยวผมจะอธิบายไปเรื่อยๆสำหรับใครที่ไม่มีตัวละครอะไร เยอะเกลืออะไรอย่างงี้ ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาอธิบาย ตัวละครนิดนึงก่อนที่จะเข้าใน stage บอส หลายคนคงจะมีตัวละครที่ชื่อว่ายูคารินะครับ เป็นตัวละคร1ดาวที่สามารถหาได้ในกาชาทั่วไป ทำไมนั้น เพราะน้องเขามีดาวแค่1ดวงเท่านั้นเอง แต่ว่า skill ulti ของเขานั้นสร้าง barrier ป้องกันเวทแก่เพื่อนทั้งหมด เป็น skill เวทที่ไร้ผล 904 เฮ้ย 54 damage เลยทีเดียว ถือว่าเยอะพอสมควร เป็น key หลักที่ใช้ในการป้องกันบอสใน Very Hard นั่นเอง ตัวละครต่อไปก็คือลิน เป็นสาวกระรอก2ดาว ซึ่งสามารถหาได้ทั่วไปเช่นกัน เพราะเป็นตัวละคร2ดาวเนาะ หลายคนคงมีนะ เป็นตัวละครที่ผมชอบใน อีกด้านหนึ่ง เพราะว่าน้องเขามี skill ulti ที่เพิ่มพลังป้องกัน เวท 43 ก็ถือว่าใช้ได้นะ ป้องกันเวท และ stage บอสนี้ก็โจมตีเวทหนาซะด้วย อย่างไรก็ตามน้องเขายังมี passive อีก skill หนึ่งที่ จะเพิ่มการป้องกันเวท ให้กับทีมอีกด้วย ซึ่งเป็น passive ที่ไม่ต้องรอ ulti เพิ่มตั้ง 74 ก็ถือว่าเยอะรวมกับของเก่าประมาณ 50 กว่าก็100 นิดๆ ก็ถือว่าเป็นการ support ทีมระหว่างรอยูริกะหรือยูริโกะชิบหายลืมชื่อยูคาริระหว่างรอยูคาริ ulti ได้ก็ถือว่าเป็นการ support ได้เป็นอย่างดี คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะ เพราะว่าได้อธิบายรายละเอียดสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็เฮ้ย สาวคนที่แบบกูเกลือ กูไม่มีกิลกูไม่มีเหี้ยอะไรนั้นอ่ะ จะเห็นได้ว่าผมจะทำการเอาตัวละคร stage หนึ่งที่ผมได้เก็บ mana เอาไว้พร้อมแล้ว ได้มาใช้งานใน stage นี้ โอเค งั้นเราเริ่มกันเลย แต่คุณไม่ต้องแปลกใจนะว่าที่ทำไมผมถึงไม่ได้เอา sup 2หรือว่าตัว heal 2มา ใน stage ที่ 1 เพราะว่าผมจะมา test ให้ดูว่า โคโคโร่อ่านถูกไหมวะโคโคโร่เนี่ย นางก็สามารถที่จะ sup เพื่อนได้เช่นกันนะ แต่ว่าในอีกแนวหนึ่งแต่ว่า ผมได้กล่าวไว้ข้างต้นแล้วว่าตัวละครพวกนี้เป็นตัวละครที่ 1 ดาว 2 ดาวเท่านั้นไม่ได้มีการอัพดาวเพิ่มแต่อย่างใด ดังนั้นคนที่เพิ่งเล่นใหม่หรือยังไม่มีตัวละครโหดๆ ก็ไม่สมควรที่จะเอาโคโคโรมาใช้ใน stage บอส เหตุผลอย่างไรเหตุผลเพราะว่านาง heal ตัวเองเท่านั้น และนาง buff โจมตีนิดๆหน่อยๆ แต่ไม่ได้ buff ป้องกันอะไรเลยคือทำให้ทีมเนี่ยยืนได้ไม่นานนัก อย่างเช่นตอนนี้เป็นต้น ดูดีๆนะ ยูคารี่เนี่ยจะโดนเวทแรงมากและจะตายในที่สุด ซึ่งผมก็แบบแม่งนางน่าจะช่วยเพื่อนได้นะแต่สุดท้ายแล้ว damage heal อ่ะมันไม่ถึงจริงๆว่ะ มัน heal หนึ่งไงมันไปไม่สุดอ่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้นางจะช่วย heal ได้นะ แต่เดี๋ยวดูสักระยะหนึ่งบอส ใกล้หมดเวลา เห็นไหมนางฮิวตัวเองเรียบร้อย ในช่วงเวลานี้ เลนก็ได้ทำการฮิวและกันเวทให้ ยูคาริก็เปิด ulti ใส่โลบาเรีย900นิดๆแต่อย่าลืมว่ามึงกันเวทใช่ไหมแต่ไม่ได้กันกายภาพ get ไหม <laughs> คือ barrier เวทก็จริงเว้ยแต่ถ้าโจมตีกายภาพมาก็โดนเต็มๆไง อย่างเช่นฉากเนี้ย10 วิสุดท้ายเนี่ย เชี่ย ปึ๊บเรียบร้อย 1,800 ตายตอนจบเห็นปะ <laughs> ดังนั้นเนี่ย ก็เลยแบบเอาก็โคโรเนี่ยออกแล้วก็ เอาลิน เฮ้ยไม่ใช่เอาลินมาใส่เอา เขาชื่ออะไรวะยุยไหมเอายุยมาใส่แทน กูจะเห็นว่าผมไม่ได้ยืมตัวละครจากกิลเลยนะและตัวละครที่เห็นเนี่ยเป็นตัวละครแบบเริ่มต้นนะดาว1ดาว2ดาวที่มากับตัวอยู่แล้วอะ ยังไงซะ stage ที่1เนี่ยก็ช่วยอย่ากด auto นะ เก็บ heal เก็บอะไรเอาไว้ก่อน นี่ครับ ลินก็ buff เวทให้ ยุยก็ heal ให้นิดนึง ทับกลางเริ่มต้านไม่ไหว อ่ะแล้วอีก trick นึงที่ผมจะบอกก็คือ ช่วงวินาทีที่1นาทีเฮ้ยช่วงนาทีที่1จะเป็นช่วงที่บอสเริ่มใกล้ ulti จะสังเกตได้ว่าบอสจะใบ้ก่อน นะ แล้วก็ ulti เลย แต่ในคลิปนี้รู้สึกว่าบอสจะซัดหมัดก่อนเพราะว่าบอสได้ใบ้ในช่วงนาทีที่1ไปแล้ว หลังจากนั้นคุณก็ซัดเต็มที่เลย ไม่ต้องห่วงเรื่อง damage นะก็ เรามาคลายบอสให้ตายทีละนิด โดยยึดว่าตัวละครของเราต้องรอด เพราะว่าถ้ารอดแล้วจะเอาไว้ใช้ใน stage หน้าได้อีก อย่างไรก็ตามก็ไม่สมควรที่จะกด auto ใน stage ที่1นะ และอย่าลืมว่าช่วงประมาณ10 วิสุดท้ายอ่ะ เก็บเกจไว้ดันต่อไปด้วย มันมีเหตุผลอยู่ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ ก็บอกไว้ก่อน เผื่อจะมีประโยชน์ไง โอเค เมื่อเราเล่นแพ้แต่ละคนเราไม่ตายเราสามารถกดใหม่ได้เรื่อยๆนะ เห็นไหมว่าผมเอาเกจจาก stage เมื่อกี้มาเปิดให้ stage นี้เพื่อจะป้องกันเวทจากบอสที่ ulti ทำให้ ตัว sup ทั้งสองตัวข้างหลังและรอดพ้นจากอันตรายไปได้ เพราะว่ายุยผมนี่บางชิบหายเลยโดน ulti แบบไม่ buff นี่ตายคาที่แน่นอน หลายคนคงเป็น ไม่ใช่หลายคนคงเป็นหรอกเฮียคือมันดาวเดียวไง แล้วแบบเป็นตัว sup ด้วย แตกต่างจาก ยูคาริที่ ถึงแม้ว่ามันจะดาวเดียวแต่มันก็อยู่ทับกลางไง ป้องกันเวทป้องกันอะไรไม่ได้เยอะกว่า เห็นไหม ช่วงนี้ผมจะกด auto เนาะเห็นไหมว่าปล่อยไปเลย เห็นไหมว่าเพื่อเวลาบอสใบ้อะผมจะกด ulti ทันที อันนี้ไม่ใช่ว่าผมกดแบบให้สังเกตกิริยาบอสอะแบบ action บอสอะ คือถ้าบอสใบ้แล้วตามด้วยหมัด มันจะ ulti หรือบางครั้งบอสจะใบ้ แล้วก็ ulti ก็ มันก็แล้วแต่แบบยังไงซะมันจะมีกิริยาหนึ่ง มันไม่ใช่ว่ามัน ulti ตรงๆได้เลยไง มันจะมี action หนึ่งก่อนอะ เห็นไหมว่าหมัดแล้วใบ้พอใบ้เสร็จก็แน่นอนเลยคือ ulti จะมาแล้ว ปึ๊กกันก่อนเลย เห็นไหมผมจะกด auto ทิ้ง พอกด auto ทิ้งปั๊บในจังหวะนี้แหละนี่ เก็บ ulti ไว้ <laughs> ต่อไป พอในด่านนี้นะก็ เรื่อยๆมันไม่มีอะไรมากแค่แบบวนลูปไปอะ แต่ยังไงคุณก็ต้องดูจอนะถ้าคุณแบบไม่มีตัวละครโหดจริงๆอะ นี่และนี่คืออีกทริคนึงก็คือว่า เมื่อเข้า stage แล้ว บอส ulti เลย เห็นไหมต้องทำการรี เราไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว ถ้าหากบอส ulti แล้วตัวละครตัวใดตัวหนึ่งหรือว่า ทุกตัวตายนะ ก็ให้ รีเลยไม่ต้องรอแล้ว เพราะว่าถ้าเรารีตัวละครยังอยู่ต่อ ยังบันทึก stage ก่อนหน้าไว้ เห็นไหมว่าไม่รอด จะกดตัวละครอะไรก่อนก็ไม่รอดถึงแม้ว่า ulti จะเต็มเราก็ไม่รอด วิธีแก้คือผมเอาตัวละคร อะไรสักตัวหนึ่งแบบเอามารับ damage แทนก่อนไง พอเข้าใจใช่ไหมเมื่อกี้ยูเปิด ulti แล้วยูตายถูกต้องไหม คุณก็เอาตัวละครตัวใดตัวหนึ่งแบบเอามาแก้ทางแบบมารับ damage ก่อน นี่ก็เป็นอีกวิธีแก้หนึ่ง อีกข้อนะแต่มันก็ไม่ชัวร์มากไงเพราะว่า เวลาในการตีบอส1 นาทีครึ่ง ถ้าคุณเอามาแล้วยื้อได้ก็ถือว่าโอเค แต่ถ้าคุณไม่มีตัวละครเลยอย่างในตัวอย่างเนี่ย ผมลองเอาคอกโคโลมาใช้เพราะว่าเป็นตัวละครที่ เริ่มต้น เข้าใจใช่ไหมเป็นตัวละครเริ่มต้น ขอโทษครับทุกคนน่าจะมี แต่สุดท้ายแล้วยูคาริเราตาย ผมจึงใช้อีกทริคนึงก็คือ ลบตัวละคร ทั้งหมดทิ้ง ลบดิเฮ้ยลบดิ แล้วก็เอาไก่ไปตัวหนึ่ง ไปให้มันตีเล่น เพราะว่าบอส เกมเนี้ย มันบันทึก state ของมันไว้ไง เห็นไหมว่าบอส ulti แล้ว จำไว้นะ เมื่อบอส ulti แล้ว เมื่อเราเข้าไปใหม่ บอสก็จะทำ action หลังจากที่มัน ulti จะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม แต่มันจะไม่ ulti ซ้ำเหมือนเมื่อกี้ เห็นไหม บอสจะนิ่งๆ เมื่อกี้แล้วก็ซัดทุกอย่าง ได้เลย ปล่อยให้มันเล่น auto ไป นี่ก็ไม่มีอะไรจะพูดเนาะ แล้วทุกคนก็จะไม่อยากเรื่องอะไรกันมากเลยไงก็ได้ ก็นั่นแหละเนาะ ไม่มีอะไรมาก คลิปนี้ก็ค่อนข้างยาวนะ ผมจะทำ อะไรนะ สคริปต์อะ หรือว่าหัวข้อคอนเทนต์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะ ก็แบบ ใครที่ค้าดูยาวๆนั่งฟังผมบ่นหรือว่า รายละเอียด มากเกินไปอะไรอย่างนี้ เพราะว่าสำหรับคนก็น่าจะ ผ่านกันเยอะแล้วแหละ แต่ที่ผมอธิบายแบบว่าแก้ปัญหาพวกที่แบบ ไม่มีกิลไง ไม่ใช่ว่าเขากากหรือว่าอะไรนะแบบ บางคนก็ต้องเอาคนเทพเข้ากิลถูกต้องไหมจะได้แบบ ระดับกิล rank กิลอะไรเพิ่มสูงขึ้นถ้าเอาตัวไก่มาก็ มึงช่วยอะไรไม่ได้เลยก็ จะเป็นแบ่งชนชั้นกันคนในเกมอะนะ แล้วข้อมูลพวกนี้ตัวละครอะไรก็ไม่ค่อยมีการแบ่งปันทำให้ คนที่เกลืออยู่แล้วมาเจอแบบนี้สังคมแบบนี้ ก็สามารถเลิกเล่นไปได้ มันก็มีส่วนหนึ่งนะที่แบบเลิกเล่นเพราะว่า ไม่ผ่านบอสอะไรเงี้ย มันก็มีนะ คุณอย่ามองอะไรด้านเดียว แล้วอีกอย่างนึงก็คือคนที่ผ่านแล้วเนี่ยเขาจะไม่ค่อย มาเผยแพร่ข้อมูลสักเท่าไหร่นัก <laughs> มันมีเว้ยมันจะมีว่า กูจะเผยแพร่เฉพาะคนในกิลด์เท่านั้นอะไรเงี้ย คนในกลุ่ม คนในแก๊งอะไรเงี้ย บางคนก็แบบโพสต์ถามแล้วถามอีกแม่งก็ตอบเลย มันมีนะมันมี ยังไงก็หลายว่าเขาแล้วกัน เพราะเขาอาจจะแบบ กูผ่านมาแล้วอ่ะกูเล่น beta มาแล้วอะไรเงี้ย กูรู้ทุกอย่าง มึงไม่เล่น beta มึงไม่เล่นเซิร์ฟอื่นไม่รู้หรอกก็ถูกของเขาอะ มาถึงกูเล่นเซิร์ฟไทยเลยดีกว่า <laughs> ถ้าใครชอบคลิปประมาณนี้ก็ กดติดตามด้วยแล้วกัน เปล่า ก็แล้วแต่คุณจะทำเลยทำอะไรก็ได้ ไม่ได้ <laughs> ไอ้เหี้ยพูดเหมือนดอยเลย <laughs> เฮ้ย เล่นเกมให้สนุกก็พอแล้ว ไม่ต้องไปจริงจังอะไรมากหรอก นั่นแทงตายวินาทีที่เท่าไหร่คะ38นี่ก็เป็นอีกทริคนึงเนาะ ถ้าหากว่า เล่นไปเล่นมากด auto แล้ว มีตัวละครตาย ให้จำวินาทีไว้นะ ให้จำวินาทีไว้ แล้วเราก็มากด speed คูณ3เลย ว่าเกมนี้ speed มีผลนะ ผมเตือนเลย ให้คุณไปที่วินาทีที่38อย่าถึงอะบวกลบสัก10พอ ให้ไปดูจุดเกิดเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมว่า บอส ulti แล้วตาย เราก็แค่กดออก มาอีกครั้งหนึ่งเข้าไปใหม่ เรารู้แล้วใช่ไหมว่า บอส ulti ตายพุดดี้ตายวินาทีที่38ดังนั้นวินาทีที่ประมาณสัก50ให้เรา หยุดการเล่น เดี๋ยวดูนะครับผมจะทำให้ดู อันนี้ก็คูณ3ไปเหมือนเดิม พอใกล้ถึงจุดเกิดเหตุ ให้คุณกดทุกอย่างทิ้งให้หมด speed หรือว่ากด auto พวกเกมนี้มีผลเดี๋ยวผมจะอธิบายจุด สังเกตได้เห็นว่ามันมีผลยังไง อย่าลืมว่าพุดดิ้งตายวินาทีที่38นะ มันโดน ulti ตายโดนอะไรตายทุกอย่างอะ ใกล้ถึงแล้ว ปึ๊กหิว เนี่ยจะตายจากเนี้ย กึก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 หลังจากนี้แหละกึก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 หารอด บอสทุบจังหวะนั้นตายถูกต้องไหมแต่นี่มันรอดแล้ว เพราะผมกด speed ออก get ไหม ถ้าไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูได้นะ ฉากเนี้ยบอสทุบพุดดิ้งตาย แต่ทางกลับกันเมื่อผมเอา speed ออกฉากวิธีที่38เนี่ย ทุกคนกด ulti พุดดิ้งรอด เห็นปะ คราวนี้ก็แล้วแต่คุณเลยจะกด speed อีกทีนึงจะนั่งดูมันเล่นก็ ตามนั่นแหละ ชิงจาน น้องลินทำหน้าที่ดีมากเลย กึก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  ยังไงก็หาเพชรไปเปิดแล้วนะ ถึงแม้ว่าจะผ่านอีเวนต์ของนางมาแล้วก็เถอะ นี่แต่ทำมีประโยชน์มากนะ ยังไงก็เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่มีเนาะ เรียบร้อย เก็บเกรดไว้ด้วยอย่าลืม <laughs> เก็บเกรดไว้ ถึงแม้เราคน auto ก็เถอะ เก็บเกรดไว้มันดีที่สุดละ แต่ว่าผมก็นั่งพลาดตั้ง20 นาทีแล้วนะ จะมีใครมาฟังถึงจุดนี้ไหมเนี่ยกูว่าน่าจะไม่อะแม่งอยู่คาบคลิปเฉยเลยเชื่อกูดิ แต่ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมจะทำ table content ไว้ให้ หัวข้อเป็น trick จุดนี้คืออะไรจุดนี้คืออะไร เอาชิบหายละตายหนึ่ง แต่ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยแม่ง เลือด 50,000 นี่กูตีชนะแน่ใน1 นาที ครึ่งเนี่ยก็ บวกเลย กดคูณ3ด้วยเห็นปะ แบบดูความชัวร์สุดท้ายไม่ชัวร์อ่ะคุณเริ่มใหม่ได้ปะ <laughs> คือมันไม่ชัวร์จริงไงถ้าใครชัวร์ก็แบบไปต่อได้นะไม่ได้ว่ากัน แต่เราจะเห็นว่า ช่วงเวลา1 นาทีเนี่ย ยูคาริตายแล้วก็ใช้แผนเดิม ไม่ต้องเร่งความเร็วและไม่ต้องกด auto เงียบ อย่าเงียบดิ <laughs> โอเค ก่อนตีไปเรื่อยๆนั่นแหละ นี่ช่วงนี้นะจำไว้นะช่วงเนี้ย เอ้ยช่วงนี้คือยูคาริตายนะ มันไม่ใช่1 นาทีว่า1 นาทีตอนแรกนั้นเรากดคูณ3เราแค่จำช่วงเวลาไว้ แล้วเรา ทำการปรับเปลี่ยนแล้วเฮ้ยมันไม่ได้ว่ะ มันมาตายอีกรอบนึงจาก1 นาทีมาตายได้1 นาที 10 วิ เราลองเก็บ ulti ไว้ใช้ช่วง1 นาที 15 วิ อะไรประมาณเนี้ยก็ ลองสับขาหลอกดู อย่างเช่นเมื่อกี้ผมใช้ ulti ยูคาริเลยตั้งแต่ต้นเกมต้องมา ประกาศ ulti รอบที่1คราวเนี้ย ผมเก็บ ulti ยูคาริไว้ ใช้ช่วงนาทีที่เกือบถึง10 วิอ่ะ เราให้การลอกในการ buff damage เวทเฮ้ยป้องกันเวทก่อน50 นิดๆแล้วเราค่อยใช้ยูคาริตามหลังอีกทีหนึ่ง กึ๊บแปะตาย <laughs> เห็นไหม ไม่ใช่ว่าผมเก่งนะไม่ใช่ว่าผมแบบเฮ้ย มึงสอนแล้วมึงทำไม่ได้นี่หว่าแต่ผมจะสอนให้คุณเห็นว่า จังหวะของบอส จังหวะ skill และการแก้ปัญหาเนี่ย มันมีลูกเล่นว่าเฮ้ยฉากนี้ กด skill สลับไปมาแล้วมันยังไม่ได้ว่ะก็ให้คุณกลับมาใช้แผนเดิมก็คือเอาไก่ไปเลย เพื่อยืดเวลา อะไรเรียกว่าอะไรวะยืด action หรือการ scroll ข้าม action บอสไปอีกช่วงเวลาหนึ่งอ่ะ เห็นไหมนี่ผม skip ulti บอสไปครั้งหนึ่งแล้วนะ แล้วผมมาเริ่มใหม่อีกทีหนึ่งเดี๋ยวคุณดูนะ ว่าวินาทีที่1 นาที 18หรือว่า1 นาที 10 วิเนี่ยบอสจะไม่สามารถ ulti ได้ เพราะว่าผมได้ skip ข้ามช่วงที่บอส ulti จุดนั้นไปแล้วนั่นเอง คราวนี้ก็คุณก็แค่กด auto ไปเลย ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรเยอะ จันจานเห็นไหมเลยแล้ววินาทีที่1 10 วิเห็นนะ เห็นปะล่ะเห็นปะล่ะเห็นปะล่ะ แค่นี้ก็ win win แล้วเนี่ยชนะแล้วเนี่ย มันโถต้องเป็นของกูเอาดิ <laughs> จัดจาน ตายไปดิ ตายไปดิ ยัง ลินกินโชว์เลยฮะ ผมบ้านเสียงสว่างดวงดาว จัดจานเดะ เรียบร้อยครับ ตอนนี้คุณก็สามารถที่จะ ได้ stamina 48 ฟรีแล้วเนาะ หรือว่าเยอะกว่านั้นก็ไม่รู้นะ <laughs> อย่างไรก็ตามก็แบบ ผมได้แสดงให้คุณเห็นว่ามันก็ต้องใช้เวลาเนาะในการผ่าน Very Hard เนี่ย แล้วก็ถ้าคุณไม่มีกิลคุณก็สามารถผ่านได้ ไม่มีตัวละคร3ดาวคุณก็ผ่านได้ คุณไม่ได้อัพตัวละครให้โหดคุณก็ผ่านได้แต่วงเล็บอย่างหนึ่งคือมึงต้อง rank 7นะ ไม่งั้นนี่มึง ทน damage ไม่ไหวจริงๆไงถึงแม้มึงจะ buff โหดแต่มึงก็มีช่วงเวลาหนึ่งที่มึงไม่สามารถทนไหวได้